มาสวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนคือเก่าพบกับผมพี่น้องต๊อดสักตักซอดมื้อนี้นะ ต้มพุงปลาคอพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆพี่น้องต้มปลาคอกำลังเดือดๆเด้ เป็นคล้ายๆต้มแซ่บนะครับผมนี่ พุงปลาช่อนเด้พี่น้องโอ้ คักอยู่เลยพี่น้องเด้อพูดนะพุงใหญ่ๆ พุงปลาคอใหญ่ๆครับพี่น้องพูดอุ้ย คุณนะครับพุงปลาช่อนใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ มาต้มสูตรผมกะ ต้มแซ่บเนาะ เดือดบกๆเด้อพี่น้องนี่ เบาแก๊สกันสิกินบ่ได้ เอาละบาดเนี่ย มาพี่น้องมา เขากับเขา <coughs> ถุง ได้ส้มปลาอันนี้เจียว ขี่ปลานิ่นเจียวกับแจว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 
จิ้มน้ำซุปให้หนูกินหน่อย
ได้แล้วเสื้อ ดูดิปู
มา
ไม่น่ากิน
หอนๆเลย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
กินน้ำเลย
ได้เบลถ้วยมา
กินน้ำเดียว
ขี้ปลาช่อนนะ คุณยอด
ขี้ปลาช่อนเหรอ
โอ้ ไม่ไปเอาล่ะถ้วยอะถ้วยเล็กๆมาใส่มา
ไปจังไหนละบาด
ไปเดินไปเอา
เดินมาแม่
มา เอาผ่านไป มันต้องไปเอา อร่อยมาก เอาถ้วยเล็กกับช้อนมามาใส่เลย อ๋อมันหวนแห้ง
หนูจะไปด้านไหนอะ แม่ไม่ขายไหน
อันนี้ส้มยังน้อยเนาะ ส้มปลาหรือยัง พูดไว้สายสมอน มันร้อนนะตูนนะ
ร้อนมากระดับแก๊ส
โอ้อันนี้ <coughs> ส้มปลา ส้มปลาเบยมันร้อนนะ ส้มปลา เป็นไง
ไม่เหมือนหมกปลาช่อนที่เราเคยกิน
เจียวขี่มันเสียบแห้ง
ขี่ปลานิ่น
อันนี้ปลาช่อนพุงปลาช่อน
เออจังสี่เออ
มันมองไม่เห็นจริงเลย
เนาะ อยากไป
เนี่ย โอ้โหพุงมัน
มันขมบ่
มันจะขมๆหน่อย
ไม่เคยกิน
เดี๋ยวมันเอาไปแล้ว
สุดยอดพี่น้อง
เปรี้ยว หวานเข้มสองกัน นี่
มันจะเห็นควันปะล่ะ
ลองชิมเบิ้งพี่น้อง พี่พอบอกว่าแสบคัก ไหน
เป่ากันนะ
นี่มะนาว
แสบดีครับพี่น้อง
มันเจียวเนี่ย เสียบเนี่ยสุดยอดตะเจียวเท่านั้นโอ้
ยิ้มน้องแต่น้ำเจียว
เอาอยู่นี่
ใส่มะนาวเหรอใส่พี่หน่อย
กินอยู่บ่
ใส่พี่หน่อย
น้องใส่เยอะไม่ใส่เยอะ
เดี๋ยวแล้วมาใส่แล้ว
จะเปรี้ยว
ใส่มันจะมีอยู่นะ
น้องกุ้งยังไงพี่
เป่าก่อนนะร้อนนะ
ขอแม่ แซ่บรักกิน ง่ายๆก่อน
ส้มปลาเนี่ยคักเนี่ย
ไม่ใส่ห่วย
เจียบ
แซ่บบ่
อันนี้อร่อย
มาเบิ่งกันพี่น้อง มันกินมันขมบ่
พอดีอร่อย
ใส่ได้
มันขมมาดิ เป็นไงเหม็น ไปขายทิ้งเลย กินบ่ได้
เป็นจังไดพี่น้อง
โอ้
โอ้ยขมขม
เป็นไงรสชาติ
หวานหวานเปรี้ยวๆมันก็แข็งมะนาว
ข้าวนั่นก็ต้องอย่างนี้
มันก็ใหญ่นี่
หนูว่ามันมากกว่า
ก็อร่อยดีนะ
เผ็ดแต่อร่อย
โอ้มันหอน กินพวกมันหอนพี่น้องเนี่ย
เอ๊ะแต่มีก่อนนะ
ไปเลยข้าวเหนียวหมดแล้วข้าวเหนียว
อีพอเอานะอันนั้นสีเหลืองๆอ่ะ มา
ข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเหนียวอ่ะ
โอ้โห เอาอยู่พี่ จะใส่หลายเด้อ มันขมๆเลย
จิมจะขยี้ทำไมจิม
ต้องขยี้ เอาอย่างมา เบิ้งเบิ้ง
เนี่ยไส้มัน โอ้
หน่อยไปแล้วพี่น้อง
เนี่ยมันห่อนเนาะ
บักตูนไปแล้วพี่น้อง ตูนตักตักตอด
ห่อน
เฮตา
ข้าวเหนียวบ่ทนนี่บ่ข้าวเหนียว มาดูพี่น้องได้กินข้าวกัน แซ่บๆข้าวเย็นด้วยนะ
ทางไกลมาบัง
เนื้อกระแตก
มันหอนนะเนาะ
เอาข้าวเหนียวเบิดบ่
เบิร์ดดูพี่ดูพี่
โอ้ มันข้าวเก่า
ก็จักมันอยู่ใส
ก็กินเบิดไปแล้วบ่แม่นบ่สองห่อ
โอ้ หวาน
ตรามานา อาชาตรงไหน
กุ้งปลาคอ
บคอ พ่อใส่อันนี้ไปเหรอ เอ้ย
พูดยอด เหงื่อแตก
ทำไมถึงมันขมมาพ่อ พ่อใส่อะไรไปบ้าง
ข้าวทำไมมีน้อยจังวะ
พ่อ
สองห่อ
ทำไมมันถึงไอตัวอันเนี้ยมัน
ดีมันแตกไงลูก
ดีมันคือ
ดีปลาช่อน
น้ำข้ามปลาช่อนเหรอ
ครับ
ก็นึกว่าน้ำมันคือแสบ
เดี๋ยวตัวมีเขา
เขาอันสุดท้าย มันก็แห้ว
สดน้ำก็ได้ ดูดิมันความร้อนมันเห็นไหม
ไอ้ทน แซ่บครับ
เสียไปทำหน้าอะไรอย่างนั้นน่ะ
ขมแหละเนาะ
ไม่กินก็ลุกไป โอ้
มันขม
ขมดิ
อยากออกกล่องนะ
ออกยังออกกินมาเปลี่ยน
เหนือปลาคอไง เอาไปเอามาจากบ้านลุงโกเหรอ แม่นบอก
เอาไม่ตับมัน โอ้สุดยอดหอน
ไปถึงแล้วเลยน้องบ๊ายบาย
หอน เขาก็ไม่กินนะ กินพวกมันหอนพี่น้องเอ้ยผมนะใส่ ขันยังสิคักอยู่นี่ หอน โอ้ย เอาล่ะพี่น้องไม่มีเขา จะค่อยหาเขากินต่อ ไปแล้วครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ